จะชวนไปเล่นน้ำคลายร้อนนะคะ อยู่ที่ท่าแก่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกบอกเลยว่าบรรยากาศ ชิลเหมาะกับช่วงนี้มากเลยค่ะ
ครับ
เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ได้ไปพักผ่อนเล่นน้ำกันสักนิดนึงเนี่ยมันจะได้สบายกายสบายใจนะคะ
ครับ
พาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่จุดเล่นน้ำท่าแก่งบ้านท่าแก่งตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดเอ่ยอยู่นอกจังหวัดเอ่ยอยู่รอบๆนะคะ ก็เข้ามาท่องเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนกันเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่อากาศมันร้อนมันแล้งไงเจ้าหน้าที่นะคะ รวมทั้งชาวบ้านก็ช่วยกันทำซุ้มขึ้นมา เป็นซุ้มไม้ไผ่กว่า 50 ซุ้ม ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนริมน้ำนะคะ จะได้ชิลๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ
โอ้โฮเป็นแพนะแบบนี้นะเออ
ใช่ค่ะ แล้วจุดเด่นของท่าแก่งนะคะ ก็คือมีระดับน้ำที่ไม่ลึกมาก
โอ้โฮ
เด็กๆเนี่ยเล่นน้ำคลายร้อนกันได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าก็เตือนไปยังผู้ปกครองเหมือนกันว่าไม่ควรปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำตามลำพัง
ครับ อา
รวมทั้งต้องเคารพกติกาที่ตั้งไว้ ก็คือการเล่นน้ำในที่ที่กำหนดนะคะ
ครับ
ส่วนราคาของซุ้มไม้ไผ่นั้นชั่วโมงหนึ่ง50 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ก็ไม่แพงนะครับกับบร่รยากาศที่แบบสุดชิลสุดชิคขนาดนี้
ใช ใช่บรรยากาศธรรมชาติเนี่ยมันก็แบบ
ครับ
ชิลๆ
อา
แล้วชมบรรยากาศธรรมชาติไม่พอ
ครับ
ยังมีร้านอาหารรสเด็ดจากฝีมือชาวบ้านไว้คอยบริการด้วย
โอ้โฮส้มตำต้องมีแน่เลย
ใช่ราคาก็ไม่แพงไงพี่แบงค์
ครับ
แล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนเขาก็เล่าย้อนให้ฟังบอกว่าบริเวณท่าแก่งแห่งนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่เล่นน้ำคลายร้อนยอดนิยมของชาวอำเภอวัดโบสถ์แต่ว่าถูกปล่อยให้รกร้าง พอผ่านไปกว่า10 ปีก็ทำให้ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เหมือนในอดีตนะคะ
ครับ นี่ๆๆทาซานก็มา
นี่ไง adventure ไงชาวบ้านก็เลยพอเห็นแบบนี้เนี่ยมาร่วมประชุมกันพร้อมใจกันที่จะพัฒนาที่นี่จากเดิมที่เคยรกร้าง
โอ้โฮ ครับ
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนประจำหมู่บ้านขึ้นมาค่ะ ออกแรงแข่งขันกันช่วยปรับปรุงพื้นที่ปลูกต้นไม้ถางหญ้าปรับสภาพพื้นที่ทาสีทำซุ้ม
ครับ
ให้กลายเป็นจุดเล่นน้ำท่าแก่งที่สวยงาม ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วด้วยนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง และองค์การส่งเสริมจากอำเภอวัดโบสถ์ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวชุมชน เป็นอีกแห่งหนึ่งของอำเภอวัดโบสถ์นะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นการจับจ่ายสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนการท่องเที่ยว ก่อนที่จะทำการคืนพื้นที่ตามสภาพเดิมตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ใครอยากจะไปเล่นน้ำคลายร้อนก็ไปกันได้ที่จุดเล่นน้ำท่าแก่ง บ้านท่าแก่งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ชุดว่ายน้ำไม่ต้องเสื้อยืดกางเกงขาสั้นก็พออะฮะ
ใช่แต่อย่าลืมนะ ต้องมีอุปกรณ์กันแดดนิดนึงนะเพราะอากาศร้อนช่วงนี้
ครับ อ๋อนะฮะ
เราจะคล้ำได้ง่าย
เผื่อแบบต้องกันรังสี UV ด้วยใช่ไหมฮะคือ่บางครั้งเนี่ยไปซื้อครีมกันแดดอะเขียนติดไว้ป้องกันเท่าไร30
ใช่ใช
SPF ใช่ไหมครับก็ทารอบที่2ไปก็เป็น60
30 ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันก็สลายไปแล้วพี่แบงค์คือเรารู้สึกว่าเรา
อ๋อมันสลายมันก็คือ30ใช่ไหมแต่เราทา2 รอบเป็น60ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันก็คือ 30 โอ้โหคุณคูณอะไรของคุณเนี่ยเป็นสูตรคูณของคุณเหรอเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องมีความคิดแบบนี้ไงว่าเออไม่ได้นะอย่างนี้ก็ต้องซื้อที่มันแบบเออ
ไม่ได้พี่แบงค์คือรู้
SPF เยอะๆ
ก็ไม่จำเป็นต้อง SPF เยอะๆก็ได้แค่แบบว่าเหมือนเราทาซ้ำ
ครับ อา
ถ้ารู้ว่าต้องออกแดดบ่อยๆแล้วกัน
ทาแป้งให้หน้าขาวเลยก็แล้วกัน
โอ้โหอันนั้นก็ไม่ พอเปิดออกมาหน้าดำเลยนะอย่างนั้นนะ
<laughs> อย่างนี้เอาหมวกตัดอ้อยแล้วกัน
เออได้กันแดดได้เหมือนกัน
นี่ได้นะโอ้โหอย่างนี้ไม่เล่นดีกว่าแล้วถ้าเป็นแบบกลัวดำนะ
เออ
ก็ทาแบบอุปกรณ์กันแดดก็ให้มันพอเพียงและเพียงพอนะไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะครับ
ใช่พอ ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ